ปตท.พลังที่ยั่งยืน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice TV เป็นว่ากกต.สามารถจัดการรับสมัครนะครับผู้ที่สมัครลงสมัครรับเลือกตั้งนะครับเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในสัดส่วนบัญชีรายชื่อได้นะครับเพราะว่าระบบบัญชีรายชื่อนั้นก็ส่งตัวแทนไปแล้วก็สมัครนะครับเจ้าตัวไม่ต้องไปอันนี้ก็เป็นตามกฎกติกาทุกครั้งอยู่แล้วปัญหาถ้าจะมีขึ้นก็จะมีขึ้นในกรณีของสสเขตนะครับซึ่งอาจจะต้องไปปรากฏตัวเองหรือไปสมัครด้วยตนเองนะครับต้องมีสสเขต หรืออย่างน้อยตัวแทนเข้าไปสมัครนะฮะสำหรับแต่ละบุคคลเองซึ่งอาจจะเป็นปัญหาเหมือนกันนะครับในวันที่จะมีการรับสมัครอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเกิดกกต.ตั้งใจทำงานแล้วก็มีการประสานความร่วมมือจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ย ไม่ว่าจะใช้พื้นที่ของสนามกีฬาเหมือนเดิมที่ทำในวันนี้หรือไปใช้พื้นที่ของหน่วยงานราชการอื่นๆนั้นก็สามารถทำได้นะครับคือมวลชนที่เข้ามาล้อมเนี่ยไม่ได้มีจำนวนมากนะฮะ ความเข้าใจผิดคือมวลชนมีจำนวนมากแล้วก็ไม่สามารถทำงานได้ไม่ใช่มวลชนมีจำนวนไม่มากนะฮะถ้าตำรวจและทหารมาช่วยรักษาความปลอดภัยนะครับตรึงกำลังดีๆเนี่ยนะฮะคนที่เข้าไปสมัครก็เข้าไปได้นะครับแล้วก็กกต.สามารถทำงานได้เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องของการ ประสานงานนะครับให้ทุกภาคส่วนนั้นร่วมมือกัน มีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะพูดในวันนี้ในเชิงเปรียบเทียบเนี่ยคุณสุเทพ เทือกสุบรรณ ก็ได้พยายามเปรียบเทียบเองว่าเขานั้นทำการยึดอำนาจด้วยพลังของประชาชนด้วยมวลมหาประชาชน นักวิชาการที่ไปขึ้นเวทีก็พยายามเปรียบเทียบว่าคุณสุเทพตอนนั้น ได้ทำการยึดอำนาจด้วยพลังของประชาชนคล้ายๆกับเวลาที่มีการทำรัฐประหารครั้งล่าสุดก็คือพลเอกสนธิบุญยรัตกลินลากรถถังออกมาแล้วก็ทำการยึดอำนาจนะฮะ สิ่งที่ผมนั่งคิดอยู่ในใจแล้วก็เป็นสิ่งที่ เป็นอคติที่มีอยู่ในใจแล้วก็ผมเพิ่งค้นพบสิ่งนี้เจอก็คือว่า ตอนที่ทหารยึดอำนาจตอนนั้นเนี่ย ช่วงแรกผมก็ไม่ยอมรับแต่ผ่านไปสักวันสองวันผมรู้สึกโอเค รับได้เพราะว่าการทำรัฐประหารในเมืองไทยเนี่ยมันก็เกิดขึ้นบ่อยมันมีความชอบธรรมทางวัฒนธรรมประเพณีในการปฏิบัติที่ทำให้การทำรัฐประหารด้วยทหารนั้นเป็นสิ่งที่ ยอมรับได้ หลายคนก็นั่งเปรียบเทียบกันดูในรอบนี้ว่าสิ่งที่คุณสุเทพทำเนี่ยความที่ทหารไม่ได้ทำความที่ทหารไม่ได้ช่วยลงมือทำแล้วก็ไม่มีองค์กรหรือมีสถาบันที่มีวัฒนธรรมประเพณีในการทำรัฐประหาร เข้ามาแบ็กคุณสุเทพเนี่ย สิ่งที่คุณสุเทพทำในรอบนี้ก็เลยไม่ประสบความสำเร็จก็คือไม่มีความชอบธรรม นะฮะผมคิดว่าเปรียบเทียบแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นการเปรียบเทียบที่ผิด เพราะว่าเอาตามหลัก นะที่สมบูรณ์กว่าเนี่ยการทำการปฏิวัติด้วยประชาชนเนี่ย นะฮะ มีความชอบธรรมมากกว่าการทำการปฏิวัติ ด้วย กองทัพซะอีก นะเพราะฉะนั้นผมมานั่งคิดไปคิดมา คือพูดง่ายๆคือไม่ควรจะยอมรับการทำรัฐประหารตั้งแต่สมัยของพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินแล้ว คือถ้าจะบอกว่าสิ่งที่คุณสุเทพเทือกสุบรรณทำในรอบนี้เนี่ยนะฮะเป็นมวลมหาประชาชนที่มีจำนวนไม่มากเป็นเสียงข้างน้อยของประเทศแล้วพยายามยึดอำนาจแล้วยึดอำนาจไม่สำเร็จเนี่ยแล้วก็ไม่มีความชอบธรรมอันนี้ก็พูดถูก แล้วเพิ่มเติมเข้าไปอีกถ้าย้อนกลับดูในปี 2549 จำนวนคนที่สนับสนุนการทำรัฐประหารในครั้งนั้น และผู้ทำรัฐประหารในครั้งนั้นถ้าวัดจำนวนแล้วก็ไม่ใช่เสียงข้างมากในแผ่นดิน ก็ยังเป็นเสียงข้างน้อยอยู่ดี บังเอิญพอมีรถถังในมือ พอมีสื่อในมือ นะฮะ แล้วมีจังหวะทางการเมืองในมือเนี่ยแล้วบังเอิญนายกไม่อยู่ในช่วงนั้นมันก็เลยสามารถทำการยึดอำนาจได้ บทเรียนในรอบนี้ที่ผมค้นพบก็คือว่าถ้าเกิดผมจะมีอคติกับม็อบมวลมหาประชาชนเสียงข้างน้อยพยายามยึดอำนาจผ่านการนำของคุณสุเทพเทือกสุบรรณในรอบนี้ผมก็ควรจะไม่ยอมรับการทำรัฐประหาร ของพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินในปี 2549 เหมือนกันถึงแม้ว่าตอนนั้นมีกองทัพปิดเกมทำให้ นะฮะเพราะฉะนั้นมันเป็นข้อแตกต่างที่ไม่ควรจะเป็นข้อแตกต่าง องค์รัฐาธิปัตย์คุณสุเทพเทือกสุบรรณไม่ได้ผงาดขึ้นมาเป็น และพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินในครั้งนั้นก็ไม่ควรที่รับการปล่อยให้ขึ้นมาเป็นรัฐาธิปัตย์ ตั้งคนนู้นตั้งคนนี้ได้ ในประเด็นที่เกี่ยวกับการทำรัฐประหารการทำกบฏจากประชาชนเนี่ยหรือการทำยึดอำนาจจากประชาชนที่เราเห็นในรอบนี้เนี่ยความพยายามที่ทำอย่างนี้เนี่ยมันบ้าๆบอๆพอๆกับการที่อยู่ดีๆสมมติในสหรัฐอเมริกาประธานาธิบดีบารักโอบามาถูกยึดอำนาจ ด้วยนายทหารที่ไม่พอใจ ยกตัวอย่างสมมติ พลเอกเดวิดพาเทรียสพลเอกมาร์ตินเดมซี่ นะฮะ พลเอกสแตนลีย์แมคคริสตัลอยู่ดีจัดกำลังยึดอำนาจบารักโอบามา มันจะเป็นโจ๊กขนาดไหนมันจะเป็นโจ๊กทั้งเละเทะด้วยทหารทุกคนที่ทำก็เละแล้วก็เป็นเรื่องตลกด้วย นะฮะมันเป็นสิ่งที่ โดยวัฒนธรรมประเพณีเขาไม่ทำกันโดยตามกฎหมายก็ไม่ทำกัน นะเพราะฉะนั้นในรอบนี้ผมนั่งดูไปดูมายังไงยังไงมันก็เป็นเรื่องตลกถามว่าทำไมสื่อต่างชาติเขาไม่สามารถเป็นกลางกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในรอบนี้ได้เนี่ยเพราะว่าสื่อต่างชาติเนี่ยเขามองโลก ผ่านเลนส์ที่มีกฎกติกาที่เป็นอยู่ที่มีระบบประชาธิปไตยที่มันมีกฎเกณฑ์มีการเคารพเสียงของประชาชนในการเลือกตั้ง ถ้าเขาเห็นข่าวอย่างเมืองไทยในรอบนี้มันก็ตลกพอๆกับสมมติในอเมริกาเขาต้องรายงานข่าวอย่างเงี้ยพาเทรียสเดมซี่แมคคริสตัลยึดอำนาจโอบามา มันตลกพอๆกันกับอยู่ดีๆสุเทพเทือกสุบรรณจะเอาประชาชนกลุ่มหนึ่ง 300,000 คนในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่ใช่ล้าน2 ล้าน3 ล้าน 300,000 คนในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาและประกาศยึดอำนาจ มันบ้าๆพอๆกันนะฮะ ให้ดูหนังสือพิมพ์นิดนึงนะฮะ Post Today ก็เคยพูดไว้แล้วว่า Post Today คือ the Post คือ the New Nation ผมไม่รู้ว่าพาดหัวอย่างนี้เนี่ยพาดหัวไปเพื่ออะไร นับล้านเมินเลือกตั้ง ทำไมคุณไม่เขียนบอกว่า นับ30 ล้านรอเลือกตั้งอยู่ คนหลายสิบล้านคนเขารอการเลือกตั้งอยู่ คนหลายสิบล้านคนเขารอการเลือกตั้งอยู่ทำไมคุณพาดหัวว่านับล้านเมินเลือกตั้ง เพื่อความเป็นกลางของ Post Today ผมขอเห็นการพาดหัว พรุ่งนี้ ว่านับ หลายสิบล้านรอเลือกตั้ง ถ้าคุณเป็นหนังสือพิมพ์ที่มีความเป็นกลาง และผมเชื่อว่า Post Today เป็นหนังสือพิมพ์ที่มีความเป็นกลาง Post Today ไม่ใช่แนวหน้าไม่ใช่ไทยโพสต์ ไม่ใช่ผู้จัดการ Post Today มีความน่าเชื่อถือสูงกว่านี้ ถ้าคุณพาดหัวนับล้านเมินเลือกตั้งคุณพาดหัวพรุ่งนี้ ว่าหลายสิบล้านรอเลือกตั้ง คุณต้องแฟร์ต่อประชาชน อันนี้แย่มาก ส่วนเนชั่นเขาจะทำยังไงผมก็ไม่ว่าอะไรผมแซวเนชั่นเนี่ยเพราะว่าเนชั่นเขาเอ็นเอียงไปจนพนักงานที่เป็นเสื้อแดงเขาหนีออกจากบริษัทหมดแล้วเนี่ยนะหรือค่อยๆออกมาหมดเนี่ยนะฮะ ให้กันไปเกือบเกือบเต็มหน้าเลยนะฮะผมก็งงอุตส่าห์คิดว่าคมชัดลึกเขาพับหน้าแบบใหม่ <laughs> เปิดมา รูปเนี่ยพยายามจะบอกว่าอะไรไหมฮะพยายามจะบอกว่าเฮ้ย กองบรรณาธิการที่เลือกภาพนี้ อยากจะชี้ให้เห็นว่าเฮ้ยมวลชนมันเยอะจริงๆ ที่เขากดดันเนี่ยกกต.ฟังบ้าง มวลมหาประชาชนเสียงข้างมากที่เหลือหลายสิบล้านคนเนี่ยหลายสิบล้านคนฟังบ้างเพราะว่าส่วนเนี้ย แสนสองแสนเนี่ยไม่อยากเลือกตั้ง ฟังเขาบ้างอีก30 ล้านคนฟังเขาบ้าง นะฮะนี่คือจุดยืนกองบรรณาธิการในการเลือกภาพนี้ ก็กรุงเทพธุรกิจ ปิดกรุงกดดันรัฐ เขาไม่ได้กดดันรัฐรัฐยุบสภาไปแล้วรัฐบาลรักษาการ ปิดกรุงเนี่ยเมื่อวานนี้วันอาทิตย์เนี่ย ตบปากประชาชน30 กว่าล้านคนที่รอเลือกตั้งอยู่เคยคิดอย่างนี้บ้างไหมฮะ รัฐบาลยุบสภาไปแล้ว ความเป็นกลางของสื่อสำคัญเพราะว่า ตอนนี้ผมเจอคนเยอะและเสียงส่วนใหญ่คุยกับผมอยากเลือกตั้งกันหมด แต่ต้องแอบกระซิบให้ผมฟังบอกว่าปลื้ม พี่เบื่อพวกนี้จริงๆพี่ทนไม่ได้แต่พี่ไม่อยากพูด ถ้าพี่พูดไปเนี่ยพี่จะถูกกล่าวหาว่า พี่ ช่วยทักษิณ หรือเป็นขี้ข้าทักษิณ แต่พี่อยากเลือกตั้ง นั่นคือเสียง ที่เป็นใหญ่ที่สุดในแผ่นดินไม่ใช่เสียงส่วนนี้ที่อ้างว่าเป็นมวลมหาประชาชนฟังผมไว้พักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับสักครู่ครับ สภาพัฒน์เปิดเผยตัวเลขจากตลาดแรงงานในไตรมาสที่3นะครับปรากฏว่ามีจำนวนผู้สมัครงานเนี่ยผู้สมัครงานในไตรมาสที่3ที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 102.2% นะครับคราวนี้เทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนเนี่ยเพิ่มขึ้นมา 102.2% แต่ตำแหน่งงานที่ว่างเนี่ยนะฮะ ในไตรมาสที่3เพิ่มขึ้นเพียงแค่ 12.9% ผู้ที่เข้าสู่ตลาดแรงงานสมัครงานเพิ่มขึ้น เท่านี้ ผู้ที่เปิดโอกาสให้คนมีงานทำคืองานใหม่ที่ว่างๆมีแค่นี้1ใน 10 10 ต่อ 1นะฮะคนว่างงานใหม่ก็จะเยอะนะฮะ ไตรมาสที่2เพราะว่ามีผู้สมัครงานมากกว่าตำแหน่งเนี่ยถึง1 ถึง 3 1.3 เท่ากับตรงกันข้ามเป็นเพียง1ใน 10นะฮะถ้าไปดูตัวเลขในไตรมาสที่3นายจ้างจะรับเข้าทำงาน5คนจากเดิมที่รับเข้าทำงาน8คนถ้าเทียบระหว่างไตรมาส2กับ3เหตุผลก็มีการอ้างค่าแรงขั้นต่ำที่สูงขึ้นบ้างนะครับเศรษฐกิจชะลอตัวลงบ้าง นะฮะ แล้วถ้าคุณไปดู ผลจากการที่มีการขึ้นทะเบียนขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานมีจำนวน 134,000 คนเพิ่มขึ้น 10.3% จากช่วงเดียวกันของปีก่อนเป็นกรณีการลาออก 117,000 คนเพิ่มขึ้น 11.4% กรณีถูกเลิกจ้างจากการปิดกิจการและลดการจ้างพนักงาน 17,200 คนเพิ่มขึ้น 3.6% ขณะที่นโยบายการปรับค่าแรงขึ้นมาเป็น300 บาทต่อวันเนี่ยซึ่งวงเล็บเขาปรับขึ้นรอบนั้นที่เพื่อไทยเข้ามา แต่ล่าสุดปีนี้เขาไม่ปรับขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นมันคล้ายๆเดิมนะฮะมันคือขึ้นทีเดียวแทนที่จะค่อยๆขึ้นทีละปีผลมันเหมือนกัน นะฮะแรงงานชนที่เคยทำงาน50 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นี้ลดลงไป นะฮะถึง 19.6% นะฮะแล้วก็ถ้าคุณไปดูอัตราว่างงานเนี่ยไตรมาส 3เพิ่มขึ้นนะฮะจาก 0.58% เป็น 0.77% ซึ่งยังถือว่าต่ำแต่ว่าก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะฮะ ถ้าคุณไปดูเนี่ยผู้ว่างงานมีอยู่ 350,000 คนนะฮะ กลับว่าจำนวนไปดูจำนวนแรงงานเนี่ย ที่เพิ่มมากขึ้นในส่วนที่ เลิกหางานทำไปแล้วอันนี้ก็มี นะครับคือหมดหวังแล้วก็เลิก ที่จะพยายามหาแสวงหาโอกาสในการทำงาน นะครับเพราะฉะนั้นคนจบใหม่เข้ามาทำงานหางานทำเยอะบริษัทหลายบริษัทเลือกที่จะลดจำนวนพนักงานเพราะว่าค่าแรงขั้นต่ำมันสูงขึ้น นะครับอันนี้ปัญหาเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นแต่ว่าอัตราว่างงานโดยรวมบังเอิญมันต่ำอยู่ 0.58 มันขึ้นมาแค่ 0.77% นะนิดเดียวนะฮะก็อันนี้ก็ถือว่าเรายัง ไปได้แย่กว่านี้เยอะแต่ว่า ก็ไม่ใช่ว่าในสมัยนี้หางานได้ ง่ายนะก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนถ้าเทียบระหว่างไตรมาส 2 กับ 3 นะฮะ พักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมานะครับยังมีเรื่องการเมืองในประเทศครับ เราอาจจะเคยชินกับการเมืองนอมินีแบบที่ฝ่ายหนึ่งเป็นนอมินีนะฮะเพราะถูกตัดสิทธิ์ฝ่ายเดียวอีกฝ่ายหนึ่งก็มีพรรคการเมืองตัวจริงเสียงจริงลงแต่ว่าในมาดากัสการ์เขามีการเลือกตั้งนะครับมาดากัสการ์มีการปฏิวัติในปี 2009 นะฮะมาร์ค ราวโลมานามาถูกยึดอำนาจโดยแอนดรี โรเจลีนแอนดรี โรเจลีนเนี่ยเป็นนักจัดรายการวิทยุ แล้วก็ทหารเนี่ยมาสนับสนุนให้ขึ้นมาเป็นผู้นำคนใหม่คราวนี้เขาจะจัดการเลือกตั้งรอบใหม่ เพราะว่าที่ผ่านมาก็คือรัฐบาลทหารปกครองนะฮะเขาต้องการมีการเลือกตั้งมีประชาธิปไตยนะฮะแบบที่เราดูเหมือนว่าไม่ต้องการที่จะมีเนี่ยนะฮะ บังเอิญสองคนที่ลงสมัครในรอบนี้ไม่ใช่สองคนนี้เพราะว่าสองคนนี้เนี่ยถูกห้ามเล่นการเมืองทหารที่นู่นเนี่ยเขาแบนหมดเลยเขาห้ามตัดสิทธิ์อดีตนักการเมืองหมดเลยทั้งสองฝั่ง ทั้งสองฝั่งก็เลยส่งนอมินีลงฮะแล้วลงในรอบนี้เนี่ยเป็นนอมินีเต็มๆเลยฮะ ผู้สมัครเนี่ยก็ประกาศเลยว่าเป็นตัวแทนนะฮะฝ่ายของ แอนดรี โรเจลีนเนี่ยก็เลือกตัวแทนมาลงสมัครนะครับส่วนฝ่ายของมาร์ค ราเวโล มานามาเนี่ยเลือกอดีตรัฐมนตรีสาธารณสุขที่มีชื่อว่าโรบินสัน จอห์น ลูอิสนะฮะ แอนดรี โรเจลีนเลือกเฮนรี่ ราเจโล รีมันเพียนานะครับนักธุรกิจ แล้วก็การเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยจะครั้งสำคัญเพราะว่าพอเลือกตั้งเสร็จมีรัฐบาลประชาธิปไตยเนี่ย องค์กรระหว่างประเทศเขาจะบริจาคเงินให้กับรัฐบาลใหม่นะฮะแล้วก็ช่วยแล้วประเทศต่างๆก็จะได้ไม่คว่ำบาตรนะฮะเนี่ยโรเจลีนเนี่ยคนเก่าคนนี้นะฮะดังมากก็ส่งตัวแทนลงการเมืองนอมินีชนนอมินีฮะมาดากัสการ์ จัดให้เมืองไทยยังอาย ไปดู Daily Quote ในวันนี้นะครับอาจารย์ธีรยุทธ์บุญมีเคยพูดไว้นะครับในประเด็นนี้ เปรียบเทียบกับเผด็จการ จริงๆเผด็จการรัฐสภาก็เป็นปัญหามีความละอายอย่างยิ่งในสมัยจอมพลถนอมกิติขจรและจอมพลประภาสจารุเสถียรที่เป็นรัฐบาลเผด็จการรัฐบาลทรราช ยังมีสภาพที่ดีกว่าสมัยของพันตำรวจโททักษิณ และนางสาวยิ่งลักษณ์เพราะคนที่ถูกจับได้ว่าโกงยังต้องถูกขังคุกแต่ในสมัยนี้สิ่งที่น่าละอายกว่านั้นแต่เขาไม่ทำอะไร อาจารย์ธีรยุทธ์บุญมี สงสัยจะเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าว่าคอร์รัปชันเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุดคอร์รัปชัน number one ก่อนอื่นไม่ได้เป็นสิ่งที่เลวร้าย กว่าประชาธิปไตย มีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเป็นประชาธิปไตยแล้วมีคอร์รัปชันเนี่ย ยังดีกว่ารัฐบาลที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งที่ประชาชนไม่ได้เลือกมา แล้วปราบปรามทุจริตคอร์รัปชัน อย่าเปรียบเทียบให้คนเข้าใจผิดนะฮะว่าค่านิยมในการปราบคอร์รัปชันมันอยู่เหนือสิ่งอื่นใดประเด็นที่สอง อันนี้ก็ไม่จริงพูดอย่างนี้ก็ไม่จริง คุณกำลังจะบอกผมว่าสมัยจอมพลถนอมจอมพลประภาสเนี่ยมีคนโกงอยู่ในรัฐบาลน้อยกว่า สมัยของคุณทักษิณและคุณยิ่งลักษณ์คุณเอาหลักฐานอะไรมาพูด ไม่ได้ defend รัฐบาลทักษิณรัฐบาลยิ่งลักษณ์ผม defend รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งว่าเขาโดนตรวจสอบโดยปปช. โดยสวสรรหาที่มีสติปัญญาโดยฝ่ายค้านอย่างประชาธิปัตย์ที่เป็นฝ่ายค้านคุณภาพตลอดกาลโดยศาลฎีกาแผนกคดียาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่ไม่มีการอุทธรณ์คดี การจัดการคอร์รัปชันมันมีในยุคที่เป็นการเลือกตั้งฮะโทษทีฮะอันนี้วิเคราะห์ผิดๆเต็มๆพูดถึง Wall Street Journal บทความนี้นิดนึงนะครับ ให้ดู Wall Street Journal บทความนี้นิดนึงนะฮะขึ้นมาดูอันนี้ ไทย นะฮะ protest leader นะฮะ pushes a parallel government คุณสุเทพ เทือกสุบรรณผลักดันให้มีรัฐบาลเคียงคู่ขนานไปกับรัฐบาลที่มีอยู่ อันนี้สื่อต่างชาติก็ถึงงง สื่อต่างชาติเขาไม่เข้าใจว่าทำไมฝ่ายที่แพ้เลือกตั้งสม่ำเสมอเนี่ยนะฮะรวมพลคนแพ้เลือกตั้งออกมากดดันรัฐบาลจะตั้งอำนาจพิเศษขึ้นมามีสภาประชาชน มีนายกเผด็จการทำไมจะทำอย่างนี้ในเมื่อมีรัฐบาลอยู่และจะมีการเลือกตั้ง มันมีโรคเดิมที่ฝ่ายที่แพ้การเลือกตั้งตลอดกาลยังไงก็กลัว และคุณอภิสิทธิ์บอกว่าไม่ได้กลัวคือโทษทีคุณอภิสิทธิ์แถลงทั้งหมดในวันเสาร์ที่ผ่านมามีเหตุมีผลฮะ แต่ผมเชื่อ 100% แล้วว่าถ้าเกิดคุณเป็นพรรคที่มีเสียงข้างมากในแผ่นดินเนี่ยคุณไม่แถลงอย่างนั้นหรอกให้ดูกราฟิกชิ้นนี้นิดนึงนะฮะ มวลมหาประชาชน เป่านกหวีดเสียงดังทั่วกรุง โหไม่กลัวรัฐบาลไม่กลัวตำรวจไม่กลัวทหาร ไม่กลัว กลัวอย่างเดียวฮะ กลัวกติกาของการเลือกตั้งผู้ไปสมัครก็ไม่ให้ไปสมัครเขาไปร้องทุกข์คุณก็ยังตามไปรำควานที่สถานีตำรวจและคุณจะ ทำถึงขั้นไปปิดคูหาเลือกตั้งเขตเลือกตั้งถ้าคุณทำอย่างนั้นจริง ไทยอดทนเขาเลิกอดทนแล้วฮะกับความป่าเถื่อนแบบนี้ การใช้สิทธิ์หาเสียงใช้เงินหาเสียงไปกล่าวหาว่าฝ่ายนู้นฝ่ายนี้ก็ซื้อเสียงดูกราฟิกอันนี้เทียบให้ดูนิดหนึ่งชัดๆว่าครั้งที่ผ่านมาใครใช้เงิน ในการหาเสียงมากกว่ากัน ผมไม่ได้เทียบกับพรรคอื่นพรรคเล็กนะฮะเทียบกับเพื่อไทยก็ได้ เลือกตั้งปี 54แล้วไม่ต้องบอกว่ามีเงินใต้โต๊ะมีเงินที่ไม่ได้ลงทะเบียนคุณไม่ต้องกล่าวหาลอยๆอย่างนี้มันน่าเกลียดเพื่อไทยใช้ไป 93.8 ล้าน ประชาธิปัตย์เลือกตั้งปี 54 ใช้ไป 165 ล้าน เกือบ2เท่าที่เพื่อไทยใช้ แล้วใครฮะ ซื้อสิทธิ์ขายเสียงเนี่ย นั่นก็คือ The Daily Dose ในคืนวันนี้ พบกันใหม่นะครับในคืนวันพรุ่งนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
I think what we're seeing is